โอ้ อากาศมันแปรปรวนอากาศมันเปลี่ยนแปลง ฝนตกมาหน่อยหนาวหนาวจนเป็นฤดูหนาวไปเลย หนาวเลย แต่ถ้ามันเย็นแบบนี้ตลอดปีมันก็โอ้มันก็สุดยอดแล้วเนาะ แต่ถ้ามันเย็นแบบนี้เนี่ย กลัวเดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันหนาวเดี๋ยวมันร้อนมันหนาว ร่างกายก็ปรับมันไม่ทัน สู้ไม่ไหวเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นหวัดเป็นไอ อะไรต่ออะไรต่างๆมากมายไก่กองโดยเฉพาะเด็กๆเล็กๆเนี่ยนะ ถ้าอากาศแปรปรวนมันหนาวๆไปเนี่ยมันจะเป็นหวัดเป็นไอได้ง่ายเด้อเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องดูแลเด็กหน่อย เหมือนกับหมอเนี่ยหมอชอนนี่เนี่ยถ้ามันวิ่งซนอยู่แบบนี้ทั้งวันมันไม่ป่วยหรอก แต่มันได้เนื้อตัวมันแข็งเป้งเนี่ยนะ ถ้ามันได้ซนแบบนี้นะได้วิ่งได้อะไรต่ออะไรแบบนี้ทั้งวันแบบนี้นะ ให้มันหนาวยังไงร้อนยังไงก็ไม่มีป่วยหรอก เด็กมันนั่งนอนเฉยๆอยู่เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนก็ป่วยแล้วเป็นหวัดเป็นไอแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเอามาเนี่ยเอามาคบไอ้เจ้าชอนนี่นะ ใครมีลูกมีหลานเอามาเลยไล่ต้อนมาเลยเข้าหมู่ไอ้เจ้าชอนนี่ เป็นลิงเป็นค่างไปเลยเนี่ยนะ เด็กก็มันซนๆมันไม่ป่วยหรอก แต่ป่วยภายนอกมันรักษาง่ายเนี่ย ป่วยภายในมันรักษายาก ป่วยภายในพวกเราป่วยมาหลายภพหลายชาติจนนับไม่ได้แล้ว ป่วยด้วยโรค ด้วยโรคความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหานี่แหละไอ้โรคอันนี้แหละเป็นตัวสำคัญ <coughs> เนี่ยมันเป็นสิ่งที่รักษาได้ยาก <coughs> ป่วยภายนอก <coughs> ไม่ว่าจะเป็นหวัดเป็นไอไม่ว่าจะเป็นโควิดโคบ้าอะไรต่ออะไรกันเนี่ย เข้าไปรักษาไม่กี่วันก็หายแล้ว แต่ป่วยภายในรักษามากี่ภพกี่ชาติแล้ว รักษายากแสนยาก แต่ไม่ใช่ว่ารักษาไม่ได้รักษาได้พระพุทธเจ้ารักษามาเป็นพระองค์แรก สงฆ์สาวกอรหันต์รักษามาแล้ว ท่านทั้งหลายเหล่านั้นล้วนแต่หายจากโรคภายใน แล้วโรคภายในมันแปลกกว่าโรคภายนอกนะ <coughs> โรคภายในถ้ามันรักษาหายแล้วมันหายเลย หายตลอดอนันตกาล ไม่มีกลับมาเป็นโรคอีกต่อไป แต่โรคภายนอกรักษาหายวันนี้พรุ่งนี้ติดอีกพรุ่งนี้ป่วยอีก รักษาหายเดือนนี้เดือนหน้าป่วยอีก รักษาหายปีนี้ปีหน้าป่วยอีกเป็นแบบนั้น แต่โรคภายในถ้ารักษาหายแล้วหายเด็ดขาด พระพุทธเจ้าตั้งแต่วันที่พระองค์รักษาหายแล้วจากนั้นตลอดชีวิตไม่เคยป่วย ภายในอีกเลยแม้แต่นิดเดียว พระสงฆ์สาวกอรหันต์ทั้งหลายเมื่อวันที่ท่านรักษาหายแล้วจากนั้นมาตลอดไปตลอดอนันตกาล จะไม่มีป่วยอีกเลย เพราะฉะนั้นมันก็คุ้มค่าในการรักษา จะยากจะลำบากจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวขนาดไหน มันก็คุ้มค่าในการรักษาเพราะถ้ามันหารักษาหายแล้วมันหายขาดไปเลย ภายนอกป่วยภายนอก รักษาหายวันนี้เนี่ยยังป่วยวันหน้าวันพรุ่งนี้ได้หายเดือนนี้ยังป่วยเดือนหน้าได้หายปีนี้ยังป่วยปีหน้าได้เราก็ยังทุ่มเทในการดูแลรักษามัน จะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวขนาดไหนเอาจะเจ็บปวดลำบากขนาดไหนในการรักษาเพื่อมันหายเราก็พยายามภาคเพียรในการรักษา นี่ภายนอกเรายังทุ่มเทอย่างนั้นแล้วมาพิจารณาถึงภายในล่ะภายในถ้ามันรักษาหายแล้วมันหายขาดเลย เพราะฉะนั้นจะยากจะลำบากเพราะการรักษา ก็เราก็ต้องสู้ต้องอดทน แต่รักษาภายนอกเรายังสู้เรายังอดทนมาบ้างแล้ว รักษาภายในเราจะเอายาอะไรล่ะจะวิเศษที่สุดไม่มียาอะไรที่วิเศษที่สุดยิ่งกว่ายา3เม็ดที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประทานให้พวกเรา เม็ดที่1ก็คือศีล เม็ดที่2ก็คือสมาธิ เม็ดที่3ก็คือปัญญา นี่แหละเอายา3เม็ดนี้แหละไปรักษา ยาเม็ดแรกเม็ดที่1ก็คือศีลจะรักษาที่กายวาจาของเรา รักษากายวาจาของเราเพื่อปิดกั้น ไม่ให้มันเป็นเครื่องมือของกิเลส นี่แหละไม่ให้โรคมันกำเริบขึ้นมาอีกไม่ให้มันเพิ่มพูนขึ้นมาอีกมันอยู่มีอยู่เท่าไหนให้มันเท่านั้น ไม่ให้มันเพิ่มพูนขึ้นมา ยาเม็ดที่หนึ่งนะ ปิดกั้นรักษา ไม่ให้มันเพิ่มพูนขึ้นมา ส่วนยาเม็ดที่สองเนี่ยรักษามันสงบระงับไป มีโรคอยู่แต่ให้มันระงับให้มันสงบให้มันระงับมันรวมอยู่ไม่ให้มันกระจายขึ้นมาไม่ให้มันกระจายแสดงอาการออกมา ยาเม็ดที่สาม ยาเม็ดที่สามคือปัญญายาเม็ดนี้เป็นยาเม็ดที่คัดกรองขับไล่ปัดขวาดมันออกไป จากจิตจากใจหมดสิ้นเลย เห็นไหมยาสามเม็ดของพระพุทธเจ้าเป็นยาที่พิเศษที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดเอาไปใช้ รักษาโรคภายในจิตในใจของตนเองแล้ว ก็สามารถรักษาได้ทั้งนั้นแหละยาสามเม็ดนี้ไม่ว่าจะชนชั้นวรรณะไหนไม่ว่าจะเชื้อชาติใดก็ตามเนี่ยถ้าเอาไปรักษาแล้วรักษาได้หมด ไม่ว่าเด็กเล็กเด็กน้อยไม่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายไม่ว่านักบวชฆราวาสล้วนแต่เอาไปรักษาได้ทั้งนั้นแหละยาพระพุทธเจ้าไม่มีใครผูกขาดเลย แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าอยู่พระองค์ก็ไม่ผูกขาดเลยพระองค์วางไว้ให้เป็นยารักษาโรคให้แก่ภายในให้แก่ทุกคน เพียงแค่คนที่ยังมีลมหายใจเข้าออกตอนนั้นแหละสามารถเอาไปใช้รักษาได้ทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นพวกเรามียาวิเศษแล้วเราอย่าพากันนอนใจปล่อยให้โรคภายในทับถม ครอบงำแผดเผาจิตใจของเราอยู่ตลอด ถ้าเราปล่อยปละละเลยอย่างนั้นน่ะมันไม่ใช่แผดเผาเฉพาะภพนี้ชาตินี้เนี่ยมันแผดเผาไปทุกภพทุกชาตินี่แหละ เราถูกมันแผดเผามาขนาดไหนเรามาพิจารณาดูเวลามันครอบงำดูเนี่ย มันสุขมันสบายไหมล่ะเวลามันโกรธมีใครไหมมีใครมีความสุขจากความโกรธไหม พิจารณาดูนี่แหละ กิเลสทั้งหลายมันแผดเผามันเหยียบย่ำภายในจิตในใจพระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงกล่าวไว้ว่าราคะขีนาโทสะขีนาโมหะขีนาราคะก็เป็นไฟกองหนึ่งโมหะก็เป็นไฟกองหนึ่งโทสะก็เป็นไฟกองหนึ่งล้วนแต่เป็นไฟที่แผดเผาภายในจิตในใจของพวกเราเพราะฉะนั้นพวกเราก็ถูกโลกภายในเนี่ยครอบงำมาหลายภพหลายชาติแล้วชาตินี้เรามาพบยาวิเศษแล้วเราก็ไม่ควรที่จะปล่อยปละละเลยควรจะรีบเร่งเอายาวิเศษเนี่ยมารักษา ชำระ จิตใจของเราให้โรคภายในมันหลุดออกไปมันหมดสิ้นมันดับสิ้นไปจาก จิตจากใจของเราให้หมดสิ้นแล้วชีวิตของพวกเราจะประสบสัมผัสกับความสุขที่แท้จริงนี่แหละพระพุทธเจ้าที่พระองค์มีความสุขที่แท้จริงเพราะพระองค์ได้ชำระโรคภายในให้หมดสิ้นไปจากจิตจากใจของพระองค์แล้วพระสงฆ์สาวกอรหันต์เช่นกันอยู่ที่ไหนท่านออกอุทานได้ตลอดเวลาว่าสุขวัตะสุขวัตะสุขหนอสุขหนอสุขหนอใช่ไหมล่ะ เพราะมันไม่มีทุกข์ใดเลยแม้แต่นิดเดียวที่จะเล็ดลอดก้ำกายเข้าไปสู่จิตสู่ใจของพระองค์ได้อีกนับตั้งแต่วันที่พระองค์ชำระจิตใจของพระองค์ เสร็จสิ้นไป ดับสิ้นไปจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆทั้งหลายภายในจิตในใจของพระองค์เพราะฉะนั้นถ้าพวกเรามีความภาคมีความเพียรมีความพยายามมีความอดกลั้นต่อความยากความลำบากความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวแล้วก็มุ่งหน้าในการนำเอายา3 เม็ดนี่แหละมาใช้ ในการรักษาจิตใจของตนเองคือเม็ดที่1ก็คือศีลเม็ดที่2ก็คือสมาธิเม็ดที่3ก็คือปัญญา แต่แล้วเราจะรักษาได้อย่างเด็ดขาดเมื่อเรารักษาโรคภายในได้เด็ดขาดแล้วแม้โรคภายนอกมันยังมีอยู่ มันก็ไม่สามารถเลยเล็ดลอดเข้าไป ครอบงำจิตใจให้วิตกให้กังวลให้หนักอกหนักใจเหมือนกับปัจจุบันนี้พวกเราลองดูว่าปัจจุบันนี้เรา มีเชื้อโรคยังมีโรคอยู่ภายในจิตในใจปะปนพอมันมีโรคอะไรต่ออะไรภายนอกทางร่างกายมันก็สามารถ กระสายกระเซ็นเข้าไป เหยียบย่ำทับถมจิตใจของเราเจ็บไข้ได้ป่วยอันนั้นมันก็เล็ดลอดเข้ามาแผดเผาจิตใจด้วยความวิตกด้วยความกังวล ด้วยความกุ้มใจอะไรต่ออะไรต่างๆนานานี่เห็นไหมล่ะไอ้โรคภายนอกมันเล็ดลอดเข้ามา เล็ดลอดเข้ามาเพิ่มพูนเข้ามาแผดเผาภายในจิตในใจของเราได้แต่ถ้าเรารักษาจิตใจได้สมบูรณ์แล้วหายจากโรคภายในแล้วแม้มีโรคภายนอกอยู่ก็ตามโรคภายนอกนั้นไม่สามารถล่วงล้ำเข้าไปสู่ภายในจิตในใจของเราอีกต่อไป เพราะจิตใจของเรามีความบริสุทธิ์เป็นเครื่องรักษาแล้วไม่มีโรคอันไหนเล็ดลอดเข้าไปได้เลยตอนนี้เมื่อมันไม่สามารถเล็ดลอดเข้าไปสู่จิตสู่ใจมันก็อยู่เฉพาะทางร่างกายเราก็มาดูแลรักษามันไปตามเหตุตามผลมันปวดหัวตัวร้อนพอจะกินพาราเซตามอลได้ก็ไปกินพาราเซตามอลซะก็เท่านั้นแหละดูแลกันไปจนถึงที่สุดไม่สามารถดูแลแล้วมันก็คืนมันสู่เจ้าของเดิมคือดินน้ำลมไฟมันไม่มีอะไรปีนเกลียวซึ่งกันและกันเลยไม่มีแต่ความจริงล้วนๆมีแต่ความเป็นเช่นนั้นเองเท่านั้นเพราะฉะนั้นความเป็นเช่นนั้นเองมันไม่มีอะไรทุกข์ นี่แหละพวกเราจะถึงซึ่งความสุขได้อย่างแท้จริงก็เพราะพวกเรา มีความภาคความเพียรเอายาของพระพุทธเจ้า มาเป็นยาวิเศษมาใช้รักษาจิตใจของตนเสียแต่วันนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคน รับพรนะรับพรจะอนุโมทนาให้พร พากันตั้งใจรับพรซะก่อน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปันนรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัมภโร วินัยสตุมาเตภวัตวันตารายโย สุขี ขายโยโก ภาวะ ภิวาทนาเส ริสานิจัง ทายปัจจายโน จายตาร ธรรมา วัฏ ติอายุวานโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสาม โดยคารอยขพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาน อเนกาอันตรายาปีวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสติธนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยาสวาน สาตาวาสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมภาพุทธานุภาเวนัยสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปธรรมานุภาเวนัยสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนัยสทาโสติภวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อจัดอาหารทานกันซะช่วยเหลือดูแลแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ ทานอาหารซะก่อน